เต็นท์เยอะเลยทีเดียวนะครับ บรรยากาศตอนเช้าวันนี้น่าจะโอเคนะครับ ดีนะครับ ตอนเช้าเวลานี้ยังไม่มีฝนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโครงสำหรับการ ร้อย นะครับดวงไฟเนาะของเรือไฟนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าของตำบลอะไรนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านนะครับ ก็กำลังขึ้น นะครับ สูงเลยทีเดียวนะครับ น่าจะ มี 15-20 เมตรได้แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นของตำบลอะไรนะครับ น่าจะ เป็นอะไรที่อลังการมากนะครับ ปีนี้ไหลเรือไฟปีนี้ที่จะเกิดขึ้นในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ก็ฝากนะครับ มานะครับ ในช่วงฤดู ท่องเที่ยวเนาะที่จังหวัดนครพนมนะครับ ก็ถือว่าเป็น เดือนตุลาที่ โอ้ทางฝั่งซ้ายของผมนะครับดูนะครับทางฝั่งขวา จะมีเรือที่กำลัง นะครับทำอยู่เรือไฟเนาะ2 4ตัวนี้นะครับ ที่มีคนเยอะๆนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ ด้านนี้นับไม่ถ้วนนะครับ ก็เยอะมาก แต่ละลำนี้มีความยาวไม่น้อยกว่า 20 เมตร นะครับ เท่าที่ผมเห็นนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะมีหลัก 20-30 เมตรนะครับ โครงสร้างก็กำลังเกิดเนาะแล้วก็จะตามไปด้วยดวงไฟครับ บริเวณนี้ก็เป็นที่ที่ นะครับ ชุมชนเนาะแต่ละตำบลเนาะเข้ามานะครับ ก่อสร้างโครง เรือไฟนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องงบประมาณนี่คงไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ละลำเรือนี้ใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวนี้ไม้ไผ่ ต่อหนึ่งลำนี้ไม่ได้ถูกๆแล้วนะครับ มี 30-50 นะครับ ก็คิดดูว่าหนึ่งลำเรือ ของเรือไฟแต่ละอำเภอนะครับ จะต้องใช้ไม้ไผ่ทั้งหมดกี่ลำ นะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างงานนะครับ สร้างรายได้ อีกทางหนึ่งนะครับ ในช่วงฤดูท่องเที่ยวนะ ทางฝั่งนี้ก็เท่าที่ผมดูยอดนะครับ ทางฝั่งนี้ก็จะมี 2 4 6 ถึงตัวนี้นะครับ จนถึงนู่นนะครับ ที่ผมสุดกล้องตัวนี้นะครับ 6 ลำเรือ ไม่น้อยกว่าลำละ 20 เมตรขึ้นนะครับ ก็คิดดูเอาครับว่าปีนี้จะอลังการแค่ไหน นะครับ ก็ ก็ฝากนะครับเป็นกำลังใจให้ นะครับ ชาวบ้านชุมชนแล้วก็ตำบลเนาะที่เข้าร่วมแข่งขัน ไหลเรือไฟในปีนี้ครับอลังการแน่นอนนะครับ ปีนี้ขออย่างเดียวนะครับในช่วงไหลเรือไฟเนาะ อย่าให้ถึงกับ ฝนตกเลยนะครับ ไม่สนุกแน่นอนนะชาวบ้านตั้งใจทำเรือไฟมาอย่างดิบดีนะครับ ขอแล้วกันเนาะ ขอพระศรีสัตนคราชนะครับเมืองนครนะ พอถึงใกล้วันนะครับอย่าตกนะครับขอร้อง นะครับ นักท่องเที่ยวที่ได้มาชมก็จะได้ดู เรือไฟ อย่างโสภา เนาะ เอ้าฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ทุกๆลำเรือนะครับในการ ก่อสร้างเรือไฟในปีนี้นะครับ ในช่วงเดือนตุลานะครับ ประมาณวันที่เท่าไหร่อ่ะ17 18 19 20 21 22ประมาณนี้นะครับ มาแวะกันดูได้นะครับ กับไหลเรือไฟเมืองนครพนม ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามชมนะครับจน คลิปจบนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับท้าวดาโดนะครับช่องเล็กๆ นะครับ Facebook ช่องเล็กๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ สวัสดีครับผม ลาไปกับบรรยากาศการก่อสร้างนะครับเรือไฟละกันเนาะ